มีใจบุญนะครับช่วยเหลือ ผู้ที่บาดเจ็บในเรื่อง เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 14 นะครับเมษายนนะครับ ที่มีคนเสียชีวิตคนบาดเจ็บและมีพลเมืองดีเนี่ยได้รับบาดเจ็บด้วยวันนี้ท่านรณกรก็ประสานกับท่านประธานนะครับนำดาราสาวสวยผู้ใจบุญนะครับ นำเงินมามอบให้ มอบกี่ล้าน5 ล้านอ๋อ ครับว่า50,000ครับแล้วเดี๋ยวต้องตรงนี้ครับเดี๋ยว มายืนตรงนี้นะครับครับ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสแพนได้มา เป็นส่วนหนึ่งในการ เป็นกำลังใจส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็ได้มอบจริงๆแล้ว เงินจำนวนนี้คือเราตั้งใจทำกิจกรรมอยู่แล้วแล้วก็ อาจจะด้วยความเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพอดีนะคะก็เลยทำให้มีโอกาสได้ร่วมเป็น
ผมในนามของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนมากเลยนะฮะท่านได้กรุณามามอบทั้งให้ทั้งของทางด้านภรรยาของท่านผู้เสียชีวิต แล้วก็ทั้ง ภรรยาของทางผู้ที่บาดเจ็บด้วยทั้งสองนายเลยนะครับเมื่อก่อนเมื่อวานเรามอบไปแล้วส่วนหนึ่งนะวันนี้ก็มาอีกส่วนหนึ่งของผู้เสียชีวิตนะครับ ก็ ต้องขอบคุณเป็นอย่างมากนะ เราต่อไปนี้เราจะพยายาม ดึงความร่วมมือจากภาคเอกชนเนี่ยเข้า มาร่วมกันในการ ค้ำจุนกิจการตำรวจเนี่ยให้มัน เดินไปได้อย่างดีที่สุดไม่ว่าจะด้านไหนนะครับ ไม่ว่าจะเรื่องของการที่ว่า เมื่อมีเหตุแล้วเนี่ยก็เข้ามาช่วยนะก่อนเกิดเหตุเราก็จะพยายามขอความร่วมมือเนี่ยเข้ามาช่วยกันดูแลสังคมร่วมกันนะครับ ต่อไปนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณแฟนเป็นอย่างมากนะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
คุณเบญจวรรณมีอะไรจะพูดหน่อยไหมครับ
ต้องกราบขอบพระคุณสื่อทุกท่านนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณ แล้วหนูขอกราบขอบพระคุณ ผู้กำกับสน.ดุสิตด้วยค่ะ ที่ท่านคอยช่วยหนูมาตลอด